สวัสดีพี่น้อง ยายเมย์สิพาไปหาเก็บเห็ดพี่น้องจ้า มาเด้อ ตามไปเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้มาไกลอีกเด้ พุ้นล่ะ เทิงเขาอีกอันโซนหนึ่ง ไกลคักอีหลีนี่พี่น้อง ขับรถมานี่ชั่วโมงหนึ่งแล้วยังไม่ถึงอีก ตามไปเบิ่งว่าสิมีเห็ดบ่ <laughs> ลองมาหากินไกลถิ่น ราคามันหมานพี่น้องจ้า หากินไกลถิ่น <laughs> หากินไกลถิ่นเพื่อมันพ้อ เพื่อมันมีเนาะ ถ่ายบรรยากาศสู่เบิ่งจ้ะ ดอกน้อยๆ อ่อนอยู่ เบิ่งขอนนั่น มันออกนำขอนไม้พี่น้อง ไอ้ขอนอันง่าไม้ ง่าน้อยๆ แหม หลายโพด อันโน่น นอพอ ดอกที่น้อยโน่นแต่สิออก เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดหูหนู อันนี้เกิน เก็บเห็ดหูหนูเบิดปี ยายเมย์ พุ่นหลายหลายนำง่าไม้ ดอกน้อย ออกนำง่าไม้ โอ้ย แม่นเบิดดอกน้อยๆ แต่คนดอกน้อยคักโพด ง่านี่ ต้องมองกระดอกไง อันใดเน่าจากอันใดบ่เน่า อันเอาเบิดเลย เรียกอยู่บ้านเอา ตะกี้นะพี่น้องเว้าสู่ฟัง บ่ฮู้จักป่าเห็ด ตะกี้บ่ได้ศึกษาเรื่องหอกเรื่องเห็ด มาอยู่ใหม่ๆเยอรมันเนาะ เว้าอีกคน ซื้อกินปรากฏว่าแซ่บว่าซั่น ซื้อเอาเทื่อละสามสี่ถุง เห็ดหูหนูนะ มักคัก เอามายำมาแกงจืด มาลาบกิน แซ่บว่าซั่น บัดเจ้าของมีแล้วบ่กิน ที่บ่เห็นกินเพราะปานใดพี่น้อง หัดมาเก็บ เก็บตากแห้งไว้ ต้อนหมู่ต้อนพวก ออกนำง่าไม้ โอเคแล้วสินะ พอได้เก็บอยู่ แม่เก็บไว้ไว้ที่มื้อนี้พี่น้อง มันหนาว เอาเก็บเปล่าแล้ว แต่สิเล็มเอาเบิดขุดดอก มันเล็มบ่ไหวดอก ขอนก็ใหญ่ ตั้งขอนก็น้อย โอ้ย สัวสิได้แต่ละคลิป <laughs> ล้มคุกคุกคาม พุ้น เขามาก็อยากมาติดป่าแล้วพี่น้อง ไกลปานใดก็มา ไกลปานใดก็หมุนก็ไป หูช้าง มื้อนี้ยังมาไกล ไกลกว่าซุเทื่อ ดอกเด้งดีดีพี่น้อง ดึง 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 อ่อนๆ หน่อยๆ เอ้ย เพิ่นออกนำมันง่าไม้พี่น้อง ออกดีเนาะ กะโพดกะโพ อีพ่ออีแม่ข่อย คันนั่งกัน คันสิเก็บเอาเบิดทุกดอกนี่ นั่งอยู่เบิดมื้อพุ้นแล้วนี่ ดอกนิดหน่อยบางๆ ง่าไม้นี่ ง่าไม้ออกคัก เก็บบ่ไหวละ มันดอกน้อยพี่น้อง คันแม่นสิเล็มได้เบิดมื้อก็บ่เบิด หลายคัก ออกเป็น น้ำเต็มง่าไม้แม่นเบิดนี่ ปีนบ่ไหว โนนสูง ปีนกัน ว่าแต่สิออกพี่น้อง แม่นเบิดน้อยๆ แน่ๆ ไว้ปีหน้า มาปีละเทื่อ ป่าไกลๆ บ้าน แต่มันอยู่ไกล ไคอยู่ มันอยู่ไกล ในป่าหน้าหนาวเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ง่าไม้ก๊อกซอกแก๊กแซก แห้งขดลกแค่แหละ <laughs> ป่าหน้าหนาว สิย่างข้ามไปนี่มัน ข้ามคลอง ดอกอ่อนๆ เด้อพี่น้องเอ้ย อ่อน อ่อนๆ งามๆ มันจะออก อ่อนอยู่ เพิ่งจะออกดินี่ น้อยๆ นี่ ตื่มกัน ปาดแล้วมึง พี่น้องจ้ะ ดอกอ่อนๆ อยู่ดินี่ ปาด กระโปดกระโป มันตะสิออกดินี่เนาะ เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดนำยายแม่อีก เห็ดหูหนูพี่น้อง คือเก่านั่นแหละ ดอกอ่อนๆ เด้งดึงๆ จ้า จ้าอยู่ หาเบิ่งเห็ดเข็มทอกเข็มทองก็บ่ค่อยมีพี่น้อง บ่ค่อยเห็น อะไรมันเปื่อยแล้วก็บ่เอา บ่ไปเกิดอยู่บ้านเฮานี่เนาะพี่น้องจ้ะ อยู่ประเทศไทยเนาะ ก็สิเก็บม่วนดีวะ เข้าป่าคู่มื้อคู่มื้อแล้วเนาะ บ้านเฮาแฮ่งอากาศดีเนาะ อากาศอันมันร้อน มันก็หนาวเลยเด้พี่น้อง อยู่หนาวคักเลยเด้ อยู่เยอรมันนี่ มาหาเลาะคือเก่าพี่น้อง ใส่เสื้อหนาๆ เอา ใส่เสื้อหนาๆ ใส่กางเกงได้หลายตัวกันหนาว มักเข้าป่าดีเนาะ เว้าก็เว้าเห็ดหูหนู ถ้าบ่ฮู้จักป่าเพิ่นไปหาย่างจนขาลาก็บ่พ้อเด้อพี่น้องเอ้ย ย่างจนขาลาปังซังก็บ่เจอเด้ มืออยากสั่น บ่ได้ใส่ไม้กันสั่นได้มื้อนี้ <laughs> ฉันมาไกล มาไกลเหลือเกิน <laughs> มาไกลคือเก่า ป่า ว่าสิหมุนขึ้นไปเทิงพุ้นสูงๆ พุ้น มันสิหมุนไหวบ่เนี่ย สิปีนไหวไหมนี่ ไป ย่างเบิ่งไปนำกันพี่น้อง จนแห้ง พี่น้องแห้งเบิดแล้วนะ กัน ข้างลึกๆ เลยจนเหี่ยวเบิดแล้ว เพิ่นหนาว มือยายเมฆก็สั่น เย็นมือเนาะ เห็นบ่พี่น้อง มันอยู่ข้างพุ้น เข้าไปบ่ได้ <laughs> ดอกเห็ดอยู่ข้างพุ้น พุ้น เอาละ เอาบ่ได้ดอก คร้านข้ามไปมันหก ต่อไปเห็ดพี่น้อง มันเห็ดอีหยังเหลืองๆ นะ เบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้ เห็ดอันนั้น เห็ดเข็มทอง น้องอีโมจิ เห็ดเข็มทอง โอ้ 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 เห็ดเข็มทองพี่น้อง โอ้ งามคักเนาะ เข็มทอง เดี๋ยว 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 อันมือสั่นหนาวพี่น้อง งอแงกงอแงกอยู่ เข็มทอง เอาไปผัดไหมพี่น้อง ผัดแซ่บๆไหม ขอไปผัด ผัดกินธรรมดา ลวกน้ำถิ่มซะก่อน ต้องผัดพี่น้อง แซ่บเด้ ปุ๊บ มันออกบ่หลายพี่น้อง ออกบ่หลาย ไปผัด ไปหมก ไปหยังก็ว่าไปเนาะพี่น้องจ้ะ เน่าละ ปล่อยมันซะ พอเห็ดหูหนู ได้ตั้งหลาย ได้หลายเด้ เกือบของกะต่า <laughs> ประมาณอยู่ 2 โล มันอมน้ำเนาะ 2 โลกว่าๆนี่แหละนี่ อมน้ำได้หลายอยู่ เพิ่นอมน้ำ ได้หลาย ได้หลาย